มาแล้วโน่นพะยะค่ะ
ไหน
ทหารมาแล้วพี่ค่ะ
ไหวมันคมไหมจุกค่ะ ไม่ได้รับใช้
จะแขวนคอชุลีพรเอาบ่วงมา
บ่วงเหรอ
ไอ้ถ้าพูดถึงว่าเราพูดกันเล่นๆถ้ามันตกมาทำไงวะ
ก็ไม่ตกต่ำไงชีวิตเนี้ย
ตัวนี้แกเคยเป็นแกก็ไม่เป็น
ใครเป็น
แกไง
ตัวไหน
เนี่ยแขวนคอเนี่ย
เดี๋ยวถีบที่กูมีมือปีนเหรอ
เออ เดี๋ยวถ้าพ่อตกมานี่ทำไงอ่ะ
เอาพ่อตกมากูก็ต้องเสียหัวหมูหลายหัวเลยติ
บนให้กูตาย
เสียทำไม
และแต่แววตายเสียไปกี่หัว
หยอกหยอก
เพราะฉะนั้นทหารมึงรับคำสั่ง
พระเจ้าค่ะ
ถ้าหากแม้ว่ากูมีคำสั่งให้มึงดึง
ดึง
มึงจงดึงเชือกไปจนกว่าอิชุริพรจะขาดใจตาย
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
วีรเสนเป็นอะไรกับมึง
วีรเสน คือพ่อของฉัน
พ่อมึงอย่างนั้นเหรอ ชุลีพรดึงกันไป
ช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ช่วยด้วย
กูบอกให้พอก่อนไงชุลีพรกูบอกให้พอก่อนแล้วจะดึงแรงจังเลย ดึงแรงจังเลย
ก็บอกให้ดึงเองไม่ใช่เรา
แล้วมึงจะดึงแรงทำไมเล่า
มันจะรู้ไหมเราก็สั่งเองอะ
เป็นยังไงบ้างเจ็บหรือเปล่า
ไม่ต้องมาจับเลยคนใจร้ายใจดำ คิดฆ่าฉันได้ยังไงสั่งแขวนคอฉันแบบนี้ได้ยังไง
ก็เธอไม่เลือกฉันนะเธอเรียกว่าพ่อได้ยังไงเล่า
จะไม่ให้เรียกได้ยังไงเดี๋ยวเมื่อเขาคือพ่อของฉันน่ะ
มึงยังจะเรียกว่าพ่ออีกเลยชุลีพรดึงขึ้นไป กูบอกให้ดึงเร็วๆดึงอีกดึงขึ้นไป ดึง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ตายแล้วตายแล้วจุลีพรตายแล้วมั้ง
กูบอกให้
อะไรเดียว
กูบอกแล้วใช่ไหม
อะไรอ่ะ
มึงดึงแรงเกินไป
เอาก็บอกให้ดึงเองไม่ใช่ล่ะ
ยังจะเถียงอีกเหรอยังจะเถียงอีกจะเถียงอีกเหรอ
อย่าใช้ความรุนแรงพี่ค่ะ
กูเกลียดมึงเหลือเกินไอ้ควายเอ้ยมึงไปส่งให้เขาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเถียงอีกนะ
ก็สั่งให้ดึงเองอ่ะ
อยากจะเถียงจังเลยเถียงจังเลย
ก็มีคนดูไม่ใช่เรา
โอ้โหไอ้ขวดนี่ไม่เคยปาโป่งมันก็ไม่แม่น
แกก็ยกให้โดนฆ่าเลย
โอ้โหมือดีๆจะกูมือเดียวนี้จะให้เป่งเลย
ฉันจะถามเธออีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ไอ้วีรเสน เป็นอะไรกับเธอ
ฉันเองก็จะตอบเธอเป็นครั้งสุดท้ายเช่นเดียวกัน วีรเสนคือพ่อของชุลีพร
ได้ ในเมื่อมึงอยากจะตายกูก็จะให้มึงตาย นับจากนี้ต่อไปทหารมึงฟังคำสั่ง
พระเจ้าค่ะ
ดึงจนกว่าอิชุลีพรจะขาดใจตาย
ปล่อย
ถ้าหากแม้ว่ามึงปล่อย มึงแทนที่จะเป็นคนตายแทนอิชุลีพรดึงขึ้นไป
พระเจ้าค่ะ
จุลีพรไม่ตายแล้ว
กูบอกให้ดึงขึ้นไป
จุลีพรไม่ตายคนตายคือมึงคนตายคือเฮ้ย
ดึงขึ้นไป ดึง
เฮ้ย คุณวอน
นี่จุลีพรไม่ตายแล้วก็ตายคือมึงไอ้วอดปล่อย
ไป
ย้อนไอ้หนูปล่อย
คนชื่อวอนนี่มันหล่อทุกคนหรือเปล่าพ่อ
ไปก่อน
ปล่อย
นี่คุณวอน
เดี๋ยว